คดีแรกของเชอร์ล็อก โฮล์มส์แรงพยาบาท บทที่2ศาสตร์แห่งการอนุมาน วันรุ่งขึ้นเราก็ได้ไปสำรวจห้องพักที่บ้านเลขที่ 221B ถนนเบเกอร์ด้วยกัน ตามที่ได้นัดกันไว้ มันประกอบด้วยห้องนอนที่ค่อนข้างกว้างขวาง2ห้อง และห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่1ห้อง ซึ่งตกแต่งอย่างน่าสบาย และยังมีหน้าต่างกว้างๆ2บานด้วย รวมแล้วจึงนับว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่น่าอยู่เป็นอย่างยิ่ง และเมื่อหารค่าเช่ากันแล้ว ก็นับว่าไม่แพงเลยสักนิด เราจึงตกลงทำสัญญาเช่าเลยทันที เย็นวันนั้นผมก็ได้ย้ายข้าวของของผมออกจากโรงแรมมาที่บ้านเช่า และเชอร์ล็อก โฮล์มส์ก็ได้ขนของย้ายตามมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เราใช้เวลาจัดการของให้เข้าที่ เข้าทางเกือบ2วันเต็มๆ เสร็จแล้วจึงมีเวลาพักผ่อนและทำตัวให้คุ้นเคยกับบ้านใหม่ของเรา โฮล์มส์ไม่ใช่คนประเภทที่สร้างปัญหาให้กับเพื่อนร่วมห้องแต่อย่างใด เขาเป็นคนเงียบๆและมีนิสัยที่เสมอต้นเสมอปลาย เขามักจะเข้านอนก่อน4 ทุ่ม และมักจะทานอาหารเช้าและออกไปข้างนอกก่อนที่ผมจะตื่น บางวันเขาจะทำงานง่วนอยู่ในห้องแลบทั้งวัน บางครั้งก็อยู่ในห้องชำแหละศพ และในบางโอกาสเขาก็ไปเดินเล่นแถวๆย่านที่อยู่อาศัยของพวกคนจน ซึ่งนับว่าค่อนข้างไกลไม่ใช่เล่น เวลาที่เขาบ้างานขึ้นมานั้น เขาก็จะทำมันอย่างหามรุ่งหามค่ำ แต่เวลาที่เขารู้สึกเหนื่อยหน่าย เขาก็จะนั่งจมอยู่ในโซฟาห้องนั่งเล่นเป็นวันๆ โดยที่ไม่พูดจากับใคร นั่งนิ่งเฉยราวกับหุ่นยนต์ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เวลาที่เขาเป็นแบบนี้ ผมเคยสังเกตว่าในตาของเขาจะดูเลือดลอย ราวกับกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความฝัน ซึ่งทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าเขาใช้ยาเสพติดบ้างหรือเปล่า แต่การปฏิบัติตัวและประวัติความเป็นมาที่ไม่มีจุดด่างพร้อยของเขาทำให้ผมสลัดข้อสงสัยนี้ทิ้งไปอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ความสนใจของผมที่มีในตัวเขา และความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้น ลึกซึ้งขึ้น จะว่าไปเขาก็มีบุคลิกที่ดึงดูดความสนใจเป็นอย่างยิ่ง สูงประมาณ6 ฟุต แต่รูปร่างที่ผอมจนเกินไปของเขาทำให้เขาดูตัวสูงกว่าความเป็นจริง ในตาของเขาคมกริบและลึกซึ้ง เว้นเสียแต่เวลาที่เขามีอาการเสื่องซึมเท่านั้น จมูกที่โด่งและงุ้มเหมือนเหยี่ยวของเขา แสดงให้เห็นถึงความฉับไวและความเด็ดเดี่ยว ส่วนคางที่เป็นรูปเหลี่ยมได้รูปงามนั้นก็แสดงถึงความเป็นคนที่ตั้งใจจริงของเขา ถึงแม้ว่ามือของเขาจะดูกระดำกระด่างด้วยรอยหมึกและสารเคมีต่างๆ แต่เขาก็เป็นคนที่มีมือเบามาก ข้อนี้ผมสังเกตเห็นในเวลาที่เขาจับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ อย่างอ่อนโยนและทนุถนอม ท่านผู้อ่านอาจจะคิดว่าผมเป็นคนที่ชอบจุ้นเรื่องของคนอื่น เมื่อได้ยินผมพูดถึงความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับชายคนนี้ และความพยายามที่จะล้วงเอาข้อมูลต่างๆ ที่เขาปิดบังจากเขาให้ได้ อย่างไรก็ดีก่อนที่ท่านจะสรุปดังนั้น ขอให้ท่านระลึกไว้ด้วยว่าชีวิตของผมนั้นน่าเบื่อเพียงใด และไร้จุดหมายเพียงใด สุขภาพอันย่ำแย่ของผมทำให้ผมออกไปไหนไม่ได้ เว้นแต่วันที่อากาศอบอุ่นเท่านั้น และผมก็ไม่มีเพื่อนฝูงที่จะไปมาหาสู่ ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันพอจะมีสีสันขึ้นบ้าง ด้วยสภาพที่เป็นอยู่เช่นนี้ทำให้ผมเกิดความสนอกสนใจในความลึกลับของเพื่อนร่วมห้องของผม และใช้เวลาส่วนใหญ่ในการขุดคุ้ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาไม่ได้เป็นนักศึกษาแพทย์ ซึ่งตรงกับที่สแตมฟอร์ดได้บอกผมไว้ นอกจากนี้เขายังไม่ได้ศึกษาวิทยาศาสตร์สาขาใดโดยเฉพาะเจาะจงอีกด้วย แต่ทว่าความสนใจใฝ่รู้บางด้านของเขาก็ชัดเจนอย่างยิ่ง และในเรื่องที่เขารู้นั้นเขาก็รู้อย่างละเอียดลึกซึ้งเสียจนทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจ แน่นอนว่าไม่มีบุคคลใดศึกษาหาความรู้อย่างหนักเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยไม่มีเป้าหมายใดๆ คนที่ไม่ได้ศึกษาอย่างเอาจริงเอาจังนั้นจะไม่มีวันรู้ละเอียดลึกซึ้งได้ ขณะเดียวกันก็ไม่มีใครที่จะทุ่มเทให้การค้นคว้าในเรื่องใด โดยไม่มีเหตุผลแอบแฝงเด็ดขาด อย่างไรก็ดี ในเรื่องที่เขาไม่มีความรู้นั้น เขาก็ไร้เดียงสาเสียจนผมรู้สึกประหลาดใจเช่นเดียวกัน เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมร่วมสมัย ปรัชญา การเมือง พอผมเอ่ยถึงโทมัสคาร์ไลล์เขาก็ถามขึ้นอย่างซื่อๆว่าเขาเป็นใครทำอะไร และความประหลาดใจของผมก็พุ่งขึ้นขีดสุด เมื่อผมได้พบโดยบังเอิญว่าเขาไม่รู้อะไรเลย เกี่ยวกับทฤษฎีโคเปอร์นิกัน และองค์ประกอบของระบบสุริยะ ข้อเท็จจริงที่ว่าบุคคลที่เจริญแล้วที่มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 19 ซึ่งไม่รู้เลยว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นั้นสำหรับผมแล้วเป็นข้อเท็จจริงที่ยากจะเชื่อได้จริงๆ คุณท่าทางดูตกใจนะ ที่ผมไม่รู้เรื่องนี้ เขาพูดยิ้มยิ้มเมื่อเห็นท่าทางที่ประหลาดใจของผม ตอนนี้ผมก็รู้แล้ว แต่ผมก็จะพยายามลืมมันไปซะ พยายามลืมงั้นเหรอ ผมงงหนักขึ้น นี่คุณรู้ไหม ผมคิดว่าสมองคนเราแต่แรกเริ่มนะมันก็เปรียบเสมือนห้องเก็บของว่างๆนั่นแหละ คุณต้องเป็นคนเลือกเฟอร์นิเจอร์ใส่เข้าไปด้วยตัวเอง คนโง่เขลาจะคว้าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพบใส่เข้าไปในนั้น ดังนั้นไอ้ความรู้ที่อาจเป็นประโยชน์ต่อเขาก็ถูกเตะกระเด็นออกมา หรือไม่ก็ผสมปนเปอยู่กับขยะอื่นๆมากมายทำให้เขาไม่สามารถเอามันออกมาใช้ได้ แต่สำหรับคนฉลาดแล้ว เขาจะเลือกสิ่งที่ใส่เข้าไปในคลังสมองของเขาอย่างระมัดระวัง และจะเก็บไว้แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับการทำงานของเขาเท่านั้น เขาจะเก็บมันได้เป็นจำนวนมาก และจัดระเบียบไว้เป็นอย่างดี มันเป็นสิ่งที่ผิดที่คิดว่าสมองของคนเรานั้นมีผนังที่ยืดหดตัวและขยายใหญ่ขึ้นได้ ดังนั้นความรู้ใหม่ๆที่คุณใส่เข้าไปนั่น จะทำให้คุณลืมสิ่งที่คุณรู้ไปซะ มันจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก ที่คุณจะไม่ใส่ข้อมูลอะไรที่ไม่มีประโยชน์ แทนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในสมองของคุณ เฮ้ย แต่ว่ามันเรื่องระบบสุริยะนะ อ้าว แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับผมล่ะ คุณบอกว่าโลกเราหมุนรอบดวงอาทิตย์ แล้วทำไมอ่ะ ถ้ามันจะหมุนรอบดวงจันทร์ มันก็ไม่เห็นจะแตกต่างอะไรเลยสำหรับผมหรือว่างานของผม ผมเกือบจะหลุดปากถามไปแล้วว่า งานที่เขาพูดถึงนั้นคืออะไร แต่บางอย่างในท่าทีของเขาทำให้ผมรู้สึกว่าเขาคงจะไม่พอใจแน่ๆถ้าผมถามแบบนั้น ดังนั้นผมจึงหันมาทบทวนสิ่งที่เราสนทนากัน แล้วก็ลองวิเคราะห์ดู เขาบอกว่าเขาจะไม่สนใจแสวงหาความรู้ที่ไม่เกี่ยวกับงานของเขา เพราะฉะนั้นความรู้ทั้งหมดที่เขามี จะต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับเขา ผมก็ลองไล่เรียงดูในใจถึงความรู้ด้านต่างๆ ที่เขาเคยแสดงให้เห็นว่าเขามี แล้วก็เขียนออกมาเป็นข้อๆบนกระดาษ สิ่งที่ผมเห็นในหน้ากระดาษทำให้ผมอดยิ้มออกมาด้วยความขบขันไม่ได้ ข้อความเหล่านั้นก็คือ เชอร์ล็อกโฮล์มและความสามารถของเขา ข้อ 1 ด้านวรรณกรรมไม่มี ข้อ 2 ความรู้ด้านปรัชญาก็ไม่มี 3. ความรู้ด้านดาราศาสตร์ก็ไม่มี 4. ความรู้ด้านการเมืองน้อยมาก 5. ความรู้ด้านพฤกษศาสตร์ ไม่แน่นอน มีความรู้ในเรื่องพันไม้ที่เป็นพิษ ฝิ่นและสารพิษทั้งหลาย แต่ไม่รู้เรื่องเกษตรกรรมโดยทั่วไป 5. ความรู้ด้านธรณีวิทยาดีพอใช้แต่ค่อนข้างจำกัด เขาสามารถแยกแยะความแตกต่างของดินแต่ละชนิดได้ หลังจากที่ไปเดินเล่นตามสถานที่ต่างๆในครั้งหนึ่ง เขาสามารถบอกผมได้ว่า ดินที่ติดอยู่ตามชายกางเกงของเขานั้น เป็นดินที่มาจากพื้นที่บริเวณใดของลอนดอนบ้าง 7. ความรู้เรื่องเคมี ลึกซึ้ง 8. ความรู้เรื่องกายวิภาค ดีแต่ไม่เป็นระบบ 9. ความรู้เรื่องเหตุการณ์ระทึกขวัญ ลึกซึ้ง ท่าทางเขารู้รายละเอียดทุกอย่างของเหตุการณ์อันน่าขนพองสยองเกล้าทั้งหลายที่เกิดขึ้นในศตวรรษนี้ ข้อ 10 เล่นไวโอลินเก่ง ข้อ 11 ชำนาญในการใช้กระบอง เป็นนักมวยและนักฟันดาบ 12 มีความรู้ดีในเรื่องกฎหมายอังกฤษ หลังจากที่อ่านข้อความที่เขียนขึ้นมา 2-3 เที่ยว ผมก็ต้องขยำกระดาษแล้วปามันเข้าเตาผิงอย่างสิ้นหวัง ถ้าความรู้ความสามารถของเขาคืออะไรและใช้ประโยชน์อะไรจากข้อมูลพวกนี้ก็คงจะดี เราจะได้เลิกสนใจเรื่องส่วนตัวของเขาเสียที ผมรำพึงรำพันกับตัวเอง ในรายการความสามารถของเขาที่ผมเขียนไว้นั้น ผมได้พูดด้วยว่าเขาเล่นไวโอลินเก่ง ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลก เช่นเดียวกับความสามารถด้านอื่นๆของเขา เขาสามารถเล่นเพลงของนักประพันธ์เอกของโลก อย่างเช่นเลเดอร์ของเมนเดลโซน ซึ่งผมเคยขอให้เขาเล่นให้ฟังและเพลงอื่นๆอีกหลายเพลงก็ตาม แต่เวลาที่เขาอยู่คนเดียว เขาก็มักจะไม่เล่นเพลงเหล่านี้ บ่อยครั้งที่ผมเห็นเขานั่งเอนตัวอยู่บนโซฟาในตอนเย็น หลับตาพริ้มและลากคันชักไปตามสายไวโอลินที่พาดอยู่บนบ่า โดยที่ฟังแล้วไม่เป็นเพลงอะไรเลย บางครั้งมันดูก็เป็นทำนองเศร้าๆ และบางครั้งก็ดูเป็นทำนองร่าเริงสดใส แน่นอนว่ามันจะต้องสะท้อนถึงความคิดที่ครอบงำเขาอยู่ แต่ว่าเสียงดนตรีนั้นช่วยกระตุ้นความคิดของเขา หรือมันเป็นผลจากจินตนาการของเขานั้น ผมก็ไม่อาจคาดเดาได้ ผมคงจะพูดประท้วงเสียงดนตรีอันน่ารำคาญที่เขาบรรเลงไปแล้ว ถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าเขาปิดท้ายด้วยการบรรเลงเพลงที่ผมชอบ ให้ผมฟัง คล้ายๆกับเป็นการชดเชยที่ผมต้องทนฟังสิ่งที่เขาเล่นตามอำเภอใจในตอนต้น ในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ไม่มีใครแวะมาหาเขาเลย ผมก็เลยคิดว่าเขาคงเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงเช่นเดียวกับผม อย่างไรก็ดี ช่วงหลังๆมานี้ ผมก็ได้พบว่าเขามีคนรู้จักมากมาย และคนพวกนี้ก็เป็นกลุ่มคนที่มีสถานะแตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง มีชายผู้หนึ่งร่างสันทัด ผิวซีด หน้าแหลมๆคล้ายหนู ในตาสีดำ ซึ่งเขาแนะนำว่าคือคุณเลสเตรด เขามาหาโฮมส์ประมาณ 3-4 ครั้งภายในสัปดาห์เดียว และในเช้าวันหนึ่งก็มีหญิงสาวแต่งตัวทันสมัย แวะมาหาเราประมาณครึ่งชั่วโมง และในบ่ายวันเดียวกัน ก็มีผู้ชายผมสีเทาลักษณะคล้ายๆกับพ่อค้าชาวยิว และดูท่าทางลุกลี้ลุกลนมาพร้อมกับหญิงชราคนหนึ่ง อีกวันหนึ่งก็มีชายชราผมขาวแวะมาหาเขา และอีกวันหนึ่งพนักงานรถไฟมาหาเขา เวลาที่คนเหล่านี้มาหาเขา โฮมส์จะขอใช้ห้องนั่งเล่น เพื่อขอต้อนรับแขกเหล่านี้ และผมก็ต้องย้ายเข้าไปอยู่ในห้องนอนแทน เขาจะกล่าวขอโทษผมทุกครั้งที่ทำให้ผมต้องพลอยลำบากลำบนไปด้วย เขาบอกว่า ผมต้องใช้ห้องนี้ทำธุรกิจ และคนเหล่านี้ก็คือลูกค้าของผม นี่เป็นอีกครั้งที่ผมควรจะถามเขาเกี่ยวกับงานของเขา แต่ผมก็รู้สึกเกรงใจเหลือเกินที่จะละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของเขา ผมคิดว่าเขาคงมีเหตุผลสำคัญบางอย่าง ที่จำเป็นต้องปิดบังผมเกี่ยวกับอาชีพการงาน แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีเหตุบังเอิญที่ทำให้เขาต้องพูดกับผมถึงเรื่องนี้ วันนั้นเป็นวันที่ 4 มีนาคม ผมตื่นเช้ากว่าปกติ และได้พบโฮมส์กำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่ หญิงเจ้าของห้องเช่ามิได้เตรียมอาหารเช้าให้ผม เพราะคงคิดว่าผมยังไม่ตื่นเช่นนั้น ผมจึงสั่นกระดิ่งบอกแกว่า ผมพร้อมที่จะรับอาหารเช้าแล้ว และผมก็เดินมาหยิบนิตยสารที่วางอยู่บนโต๊ะเพื่ออ่านฆ่าเวลา ผมกวาดสายตาไปยังบทความบทความหนึ่งมีรอยดินสอทำเครื่องหมายเอาไว้เด่นชัดก็เลยลองอ่านดู บทความนั้นจั่วหัวเรื่องว่า ตำราแห่งชีวิต เป็นเรื่องที่พยายามจะบอกผู้อ่านว่าคนที่ช่างสังเกตนั้นจะสามารถเรียนรู้อะไรได้มากมาย โดยการตรวจสอบสิ่งต่างๆ ที่เขาพบเห็นอย่างแม่นยำและเป็นระบบ ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเขียนที่ทั้งหลักแหลมและน่าขันในเวลาเดียวกัน การให้เหตุผลนั้นก็ดูน่าเชื่อถืออยู่ แต่การอนุมานนั้นดูออกจะห่างไกลความเป็นจริงไปมากโข ผู้เขียนกล่าวว่าการแสดงออกเพียงเล็กน้อยเช่นกล้ามเนื้อบนใบหน้าที่กระตุก หรือประกายตาที่จ้องมองนั้นสามารถสอให้เห็นถึงความรู้สึกนึกคิดของบุคคลได้ ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่า คนที่ได้ฝึกฝนในเรื่องการสังเกตและการวิเคราะห์มาเป็นอย่างดีนั้น จะไม่มีวันตีความสิ่งที่เขาเห็นผิดพลาดเป็นอันขาด และการลงความเห็นของเขาจะแม่นยำดุจดังสูตรเรขาคณิตทั้งหลาย ผลการวิเคราะห์ของเขาอาจจะทำให้บุคคลทั่วไปที่ไม่เคยฝึกฝนในเรื่องนี้ ตื่นตระหนกถึงกับคิดว่าเขาเป็นพ่อมดหมอผีเลยก็ได้ หากไม่ได้รับฟังคำอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการวิเคราะห์นี้ ผู้เขียนยังกล่าวว่า ด้วยน้ำเพียงหนึ่งหยด นักตรรกวิทยาจะสามารถอนุมานได้ว่ามันมาจากมหาสมุทรแอตแลนติก หรือน้ำตกไนแองการา โดยไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยตาตนเอง ดังนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็คือสายโซ่เส้นใหญ่ เราจะบอกลักษณะทั้งหมดของมันได้ทันทีที่เราเห็นห่วงเพียงอันเดียว เช่นเดียวกับศาสตร์ทั้งหลาย ความเชี่ยวชาญในศาสตร์เกี่ยวกับการอนุมานและการวิเคราะห์ ย่อมได้มาจากการศึกษาด้วยความอดทนเป็นเวลายาวนาน แต่ทว่าชีวิตมนุษย์ก็ไม่ได้ยืนยาว พอจะทำให้สามารถค้นคว้าจนเป็นปรมาจารย์ขั้นสุดยอดได้ และสำหรับประเด็นทางด้านจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์นี้ ก็เป็นประเด็นที่ละเอียดซับซ้อนเกินกว่าจะนำมากล่าวในที่นี้ ผมจึงคิดว่าสำหรับผู้ที่สนใจ ควรจะเริ่มต้นศึกษาศาสตร์นี้ด้วยตนเองจะดีกว่า เมื่อใดที่คุณได้พบเห็นคนแปลกหน้า ก็ลองสำรวจและวิเคราะห์ดูว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน ประกอบอาชีพอะไร โดยการพิจารณาลักษณะท่าทางภายนอกของเขา มันอาจจะฟังดูเป็นการกระทำที่เหลวไหล แต่มันจะช่วยฝึกฝนทักษะในการสังเกต และสอนคุณว่าควรดูตรงไหน ดูอะไร เล็บมือของเขา แขน เสื้อผ้า รองเท้า กางเกง ลักษณะผิวหนังบริเวณนิ้วโป้งนิ้วชี้ การแสดงออกบนใบหน้า ข้อมือเสื้อ สิ่งเหล่านี้และสิ่งอื่นๆอีกหลายอย่างสามารถบอกเราได้ว่าเขาประกอบอาชีพอะไร แทบเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อสังเกตสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แล้วผู้สังเกตจะไม่สามารถบอกอะไรเกี่ยวกับบุคคลนั้นได้ นี่ช่างเป็นเรื่องที่เหลวไหลเส้นดีอ่ะ ผมร้องเสียงดังในขณะที่เหวี่ยงนิตยสารนั้นกลับลงไปบนโต๊ะ ผมนี่ไม่เคยอ่านอะไรที่ไม่ได้เรื่องอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิต เรื่องอะไรเหรอ เชอร์ล็อก โฮล์มส์ถาม ก็ไอ้บทความนี้น่ะสิ ผมตอบ พลางใช้ช้อนชี้ไปที่นิตยสารนั้น คุณคงอ่านแล้วใช่ไหม ผมไม่ปฏิเสธหรอกว่ามันดูเขียนขึ้นอย่างชาญฉลาด แต่ผมก็รู้สึกหมั่นไส้เป็นบ้า ผมว่าไอ้คนที่เขียนเรื่องนี้คงจะเป็นคนประเภทที่วันๆ เอาแต่นั่งอยู่บนโซฟาในบ้าน แล้วก็จินตนาการเรื่องนี้ขึ้นมาคนเดียว มันเป็นไปไม่ได้เลยในเชิงปฏิบัติ ถ้าเขานั่งอยู่ในตู้รถใต้ดินชั้น3แล้วประกาศท้าทายนักพนันเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของเขาแล้วก็ ผมจะพนันกับเขา1,000 ปอนด์เลยเชียวละ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องแพ้พนันแน่ๆ โฮมส์พูดเสียงเย็นๆ ก็บทความนั่น ผมเป็นคนเขียนขึ้นมาเองแหละ ฮะ คุณเขียนเหรอ ใช่ มันเป็นความคิดของผมเอง ทั้งเรื่องการสังเกตและการอนุมาน ทฤษฎีที่ผมเขียนไว้อะที่คุณบอกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเพ้อเจ้อ ผมขอยืนยันว่ามันได้ผลจริง ในเชิงปฏิบัติ และผมก็ได้ใช้มันในการประกอบอาชีพของผมด้วย คุณใช้ทำอะไรล่ะ ผมหลุดปากถามไปโดยไม่ทันคิด อ๋อ ก็ผมทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะ ไม่แน่ ผมอาจเป็นรายเดียวในโลกนี้ที่ทำธุรกิจนี้ ผมเป็นนักสืบที่ให้คำปรึกษา เอาละผมจะอธิบายให้คุณฟัง ในลอนดอนนี่เรามีนักสืบมากมาย ทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็เป็นนักสืบเอกชน เวลาที่เจ้าคนพวกนี้มีปัญหาก็จะมาปรึกษาผม และผมก็ช่วยให้เขาเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง พวกเขาจะนำหลักฐานต่างๆมาให้ผม และผมก็จะใช้ความรู้ต่างๆ ที่ผมมีเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมทั้งหลาย ช่วยวิเคราะห์หาข้อสรุป คุณรู้ไหม การทำความผิดทั้งหลายน่ะจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ถ้าคุณมีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับคดีอาชญากรรม 1,000 คดีในมือคุณ แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่คุณจะไม่สามารถคลี่คลายคดีที่ 1,001 ได้ เลสเตรดก็เป็นนักสืบที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง เขากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับคดีปลอมธนบัตร ก็เลยมาปรึกษาผมเมื่อ2-3 วันก่อน แล้วคนอื่นๆล่ะ อ๋อ ส่วนใหญ่พวกนักสืบเอกชนส่งมาให้หาผมน่ะ พวกเขาจะมีปัญหาที่แก้ไม่ได้ และต้องการคำแนะนำจากผม เขาจะเล่าเรื่องของเขาให้ผมฟัง แล้วผมก็ให้คำแนะนำไป แล้วเขาก็จ่ายค่าป่วยการให้ผม นี่คุณหมายความว่าคุณสามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆ ของคนพวกนี้ โดยที่คุณนั่งแต่ในห้องนี้ ฟังสิ่งที่พวกเขาพูด และในขณะที่พวกเขาได้รู้ได้เห็นรายละเอียดต่างๆ ด้วยตัวเขาเอง แต่แก้ไขอะไรไม่ได้ อย่างนั้นเหรอครับ ผมถามด้วยความงุนงง ใช่ครับ ผมเนี่ยมีสัญชาตญาณในด้านนี้ แล้วก็มีบางครั้งที่เรื่องมันซับซ้อนเกินกว่าที่ผมจะวิเคราะห์ได้ ผมก็เลยต้องออกไปตรวจดูหลักฐาน หรือที่เกิดเหตุด้วยตาของผมเองเหมือนกัน คุณก็เห็นแล้วว่าผมมีความรู้พิเศษหลายด้าน ซึ่งผมนำมาใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้ หรือทำให้สามารถวิเคราะห์เรื่องต่างๆ ได้ง่ายขึ้น กฎของการอนุมานที่ผมเขียนขึ้น และคุณดูถูกว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลนั่น เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งในงานของผม ในขณะที่การสังเกตเป็นคุณสมบัติที่สำคัญประการที่สองของตัวผม คุณจำได้ไหมว่าคุณประหลาดใจเมื่อผมพูดว่าคุณเคยอยู่ที่อัฟกานิสถานมาก่อน ก็คงจะมีใครบอกคุณอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เปล่า ผมรู้ว่าคุณมาจากอัฟกานิสถาน กระบวนการคิดของผมน่ะแล่นไปเร็วเสียจนผมได้คำตอบนั้น โดยไม่ทันได้คิดว่าผมได้คำตอบมาอย่างไร แต่ความจริงแล้วมันก็มีขั้นตอนของมันอยู่ ผมจะลองไล่เรียงให้คุณฟังก็แล้วกัน ผมว่าสมองของผมมันคงจะคิดแบบนี้ ผู้ชายคนนี้เป็นพวกหมอ แต่ก็ดูคล้ายพวกทหารด้วย ถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องเป็นแพทย์ทหาร และเพิ่งมาจากเขตร้อนแน่ๆ เพราะว่าหน้าของเขาดำ แต่ตรงข้อมือของเขาค่อนข้างขาว เขาคงจะต้องประสบกับความยากลำบาก เจ็บป่วย เพราะหน้าตาเขาสูบซีดมาก และแขนข้างซ้ายก็ดูเหมือนเคยได้รับบาดเจ็บมาก่อน เพราะมันดูแข็งเกร็งผิดปกติ แต่ที่ไหนในแถบร้อนล่ะ ที่แพทย์ทหารชาวอังกฤษจะประสบกับความยากลำบาก และได้รับบาดเจ็บล่ะ ก็ต้องเป็นที่อัฟกานิสถานแน่นอน กระบวนการนี้ใช้เวลาไม่ถึง1 วินาทีหรอก ผมได้พูดทันทีที่เห็นคุณว่าคุณมาจากอัฟกานิสถาน และคุณก็แปลกใจที่ผมรู้ พอฟังคุณอธิบายแล้วมันก็ดูไม่ยากนะ ผมพูดยิ้มยิ้ม คุณทำให้ผมคิดถึงนักสืบแบบดูแปงของเอ็ดการ์ อลันโพ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามีนักสืบอย่างนี้จะมีตัวตนจริงๆ เชอร์ล็อก โฮล์มลุกขึ้นไปยืนและก็จุดไป คุณคงคิดว่าคุณกำลังชมเชยผมโดยเปรียบเทียบกับดูแปง แต่ในความเห็นของผมนะดูแปงมันไม่ได้เรื่องเลยสักนิด ลูกไม้ที่เขาใช้อย่างเช่นการเดาความคิดของเพื่อนเขา หลังจากที่นั่งจ้องตากันอยู่ 15 นาทีนะ่ะเป็นลูกไม้ที่ตื้นมาก ผมไม่เถียงหรอกว่าเขามีความสามารถในด้านการวิเคราะห์ แต่ไม่ถึงกับเป็นนักสืบที่เก่งกาจอย่างที่โพคิดหรอกนะ แล้วคุณเคยอ่านงานเขียนของกาโบเรียลไหม ผมถามในความเห็นของคุณน่ะ เชอร์ล็อกโฮมส์ย่นจมูกอย่างดูหมิ่น เลอคอกเหรอ ก็แค่ไอ้พวกกระจอกที่น่าสมเพชคนหนึ่ง เขาพูดอย่างฉุนๆ เขามีดีอย่างเดียวเท่านั้นคือเรี่ยวแรงดี ไอ้หนังสือเล่มนั้นน่ะทำให้ผมอยากอ้วก ประเด็นของมันคือจะหาตัวนักโทษที่ไม่มีใครรู้จักคนนั้นได้ยังไง ถ้าให้ผมจัดการ ผมใช้เวลาแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นแหละ แต่ไอ้เลอคอกมันใช้เวลาตั้ง 6 เดือน ผมว่าถ้าอย่าเอามาทำเป็นตำราสอนนักสืบเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ไม่ควรทำ น่าจะเข้าท่านะ คุณว่าไหม เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยัน ผมรู้สึกขุ่นเคืองที่เขากล่าวเหยียดดูหมิ่นตัวละครทั้งสองที่ผมชื่นชมอย่างไม่ไว้หน้าเช่นนี้ จึงลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง และมองออกไปที่ถนน พลางครุ่นคิดในใจว่าเจ้าหมอนี่อาจจะเป็นคนที่ฉลาด แต่ก็ยโสโอหังเกินไป เฮ้ย ช่วงนี้ไม่มีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นเลย เขาพูดเชิงบ่น แล้วไอ้ความสามารถของผมจะมีประโยชน์อะไร ผมรู้ดีว่าผมเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถมากพอที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่เคยใช้ความรู้และพรสวรรค์ของเขาในการสืบสวนคดีต่างๆ มากมายเท่าผมมาก่อน แล้วผลที่ได้รับเป็นไง ไม่มีคดีให้สืบสวน หรือถ้ามีก็ไอ้พวกโจรกระจอก ที่แม้แต่ตำรวจธรรมดาธรรมดาที่สกอตแลนด์ยาร์ดก็สามารถจับมันได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยสักนิด เฮ้ย ด้วยเหตุที่ผมรู้สึกหมั่นไส้ในความหยิ่งจองหองของเขาอยู่ จึงคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเรื่องพูดคุยซะดีกว่า ฉันสงสัยจังว่านายคนนั้นยืนมองหาอะไร ผมเอ่ยขึ้นพลางชี้ไปที่ชายร่างกำยำล่ำสันคนหนึ่ง ที่กำลังเดินอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้าม ในตาก็มองไล่ไปที่เลขที่บ้านแต่ละหลัง ส่วนในมือก็ถือซองจดหมายสีฟ้าขนาดใหญ่ซองหนึ่ง คุณหมายถึงจ่ากองทัพเรือที่เกษียณแล้วคนนั้นน่ะเหรอ เชอร์ล็อกโฮมถาม ขี้โม้เป็นบ้า ผมคิดในใจ นี่คงจะรู้ว่ายังไงยังไงเราจะพิสูจน์ไม่ได้ละสิ ถึงกล้าพูดออกมาเช่นนี้ พลันในวินาทีนั้นเอง ชายคนนั้นก็เหลือบมาเห็นบ้านเลขที่ของเรา และก็วิ่งข้ามถนนมาอย่างรวดเร็ว เราได้ยินเสียงเคาะประตู เสียงพูดคุยสองสามคำ ตามด้วยเสียงฝีเท้าวิ่งขึ้นบันไดมา
มีเอกสารของคุณเชอร์ล็อกโฮมส์ครับ
เขาเดินมาส่งซองจดหมายให้กับโฮมส์ ผมว่านี่คงเป็นโอกาสที่ผมจะทำให้เขาคลายความอวดดีลงได้บ้าง และเขาคงจะไม่ได้คาดคิดว่าผมจะได้พบกับชายผู้นี้ ตอนที่เขาพูดประโยคนั้น ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ผมเอ่ยขึ้นอย่างสุภาพ ไม่ทราบว่าคุณทำงานอะไรครับ
ผมเป็นยามเฝ้าประตูครับ
เขาตอบห้วนๆ
บังเอิญว่าชุดฟอร์มของผมขาด เลยเอาไปแก้
แล้วก่อนหน้านี้คุณเคยทำงานอะไรครับ ผมซักต่อพลางเหลือบมองสหายของผมอย่างยิ้มเยาะ
อ๋อ เมื่อก่อนผมเคยเป็นจ่าเอกในกองทัพเรือครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมลานะครับ
เขาทำท่าคำนับแล้วก็เดินออกไปอย่างรวดเร็ว